จังหวัดลพบุรีจัดการประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีกลางพระนารายณ์ราชนิเวศน์นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นประธานในการเปิดการประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการและกองเชียร์ของแต่ละอำเภอเข้าร่วม โดยได้รับเกียรติจากดรวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงและขับร้องพันตำรวจเอกดรวิระบำรุงศรีศิลปินผู้เชี่ยวชาญด้านการขับร้องเพลงไทยเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดครับเป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขสร้างสีสันและความบันเทิงและยังเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีของฝ่ายปกครองภายในอำเภอรวมถึงเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างอำเภอด้วยนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานและเผยแพร่เพลงลูกทุ่งไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ สำหรับการประกวดในครั้งนี้เป็นการประกวดการขับร้องเพลงลูกทุ่งโดยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมการประกวดครบทั้ง สิบเอ็ด อำเภอโดยในแต่ละอำเภอได้รับคัดเลือกนะครับเป็นนักร้องชายนะครับหรือว่าหญิงเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนหนึ่งคนเพื่อขับร้องเพลงสองเพลงคือเพลงช้าหนึ่งเพลงและเพลงเร็วหนึ่งเพลงซึ่งแต่ละเพลงจะมีการจัดเตรียมแดนเซอร์ประกอบการร้องเพลงโดยจะแบ่งการประกวดตามประเภทและรางวัลประกอบไปด้วยการประกวดร้องเพลงประเภทยอดเยี่ยมจำนวนสามรางวัลได้แก่รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับส่วนประเภทขวัญใจนะครับรางวัลประเภทขวัญใจตัดสินจากมาลัยน้ำใจเงินรางวัล แปดพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลการประกวดแดนเซอร์ยอดเยี่ยมเงินรางวัล ห้าพัน บาทและการประกวดกองเชียร์ยอดเยี่ยมมีเงินรางวัลอีก ห้าพัน บาทครับ